สวัสดีค่ะวันนี้นะคะจะมารีวิวของของกินกับเซเว่นนะคะ
สวัสดีครับ
ไปดูกันเลยไหมคะ
จะเพื่อนนี่นะ
อ๋อเดี๋ยวก่อนค่ะ อย่าลืมกดไลค์ให้ด้วยนะคะ อย่าลืมกดติดตามด้วยนะคะ เชฟ เอ้าเอ้าเอ้า
ใช่พี่พูดว่า พูดอะไร
มาชิมค่ะ อืม
ไม่ใช่สาวรส
รสพริกเหมือน <laughs> สับปะรดค่ะ
ไม่ใช่สาวรสมันคือพริก
มันอาจจะรสชาติเหมือนสับปะรดแต่มันอาจจะเป็นพริกก็ได้นะคะ อืมอืม
อร่อย
อันใหม่กันเลยค่ะ อันนี้ใช้ได้ฮะ ให้กี่คะแนนดี
ยังไม่ได้พูดเลย
ให้กี่คะแนนดี เต็มสิบ
ติดกับอันนี้
มาค่ะ อันใหม่
ยาของฉัน
โอเคค่ะ ต่อไปนะคะ ก็จะเป็น ลูกโอมานีนะคะ แกะแล้ว
เนี่ย
<laughs> มาค่ะ เดี๋ยวหักครึ่งให้พี่เรากินนะคะ
ให้พี่กินของเย็นบ้าง
กินค่ะ
อันนี้คือเดี๋ยวผมจะแนะนำนะคะว่ามันคือไอติมสาวรสครับอันนั้นอ่ะ
มาค่ะ เดี๋ยวดิฉันจะชิมก่อน
อร่อยไหม
อืมข้างบนมันซ่า แต่ข้างล่างมันก็หวานหวาน
เขาเรียกว่าโซดามะนาวโซดาใส่โซดาแล้วก็ราดโถโซดาหลายอันเลยแล้วจะมันเลียทำไม เดี๋ยว
ดูนะ มันสีเหลืองเหมือนกัน
ก็พี่ต้องกินอย่างนี้ด้วย
อืม
มีความเปรี้ยวของสับปะรดแล้วก็มีความเปรี้ยวของมะนาวและมีความเปรี้ยวของ แล้วจะเอาอะไรอีก
โอ้ยดูนี่สิคะหนูใช้เออเออเนี้ยดูดน้ำได้ด้วยหลอด
ขอกินอันนี้นะครับมันเป็นเออรสชาติ โอ้
ถ้าใครดูนะคะอย่าลืมกดไลค์ด้วยนะคะถ้าไม่ชอบคลิปนี้ก็ดาวน์โหลดมาดูก็ได้นะคะ
กดแชร์ เอาไปดูเลย
จะบอก นี่ไม่ทายซิมันคืออะไรให้เรียก มันคืออะไร
น่าจะ น่าจะเป็นโบริโต้
ผิด
โบริเต้ พิซโซ่
ไม่
พิซซ่า
ถูกต้องแล้วค่ะ
ไม่กินเฮ้ยทำไมพี่พี เนี่ยฮะ ทำไมต้องบีด้วยอ่ะอะ
ถูกต้องแล้วค่ะ แล้วแล้วอันนี้นะคะก็จะเป็นพิซซ่าใครทายผิดหรือทายถูกคอมเมนต์มาด้วยนะคะ นี่ค่ะ มันเป็นอะไร พิซซ่าไม่กินใช่ไหมกินคนเดียว
กินดิ
เออเดี๋ยวให้ชิม อืม ตายปะ อืม อืม
อร่อย
สวยคนไหนหล่อก็พิมพ์มาได้ค่ะ มาค่ะ
ซื้ออะไรมาเยอะแยะ
รีวิวนะกัน
เพราะมันหมดแล้ว
เอลเซ่
โยซ่า
เอลเซ่
เอล
รู้ไหมว่าชิ้นไหนที่ชอบ
พี่ชอบอันนี้
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์หรือคอมเมนต์
ไม่
พิซซ่า
เราจะเราจะชอบของจอยหรือ สตรอเบอรี่คอมเมนต์ด้วยนะคะบ๊ายบาย พูด